ผมมาลงหน้างานต้องน่าจะประมาณเก้าโมงอะมั้ง
หลังนี้ดิจะได้เข้ากล้องจะได้ลง ยูทูบ อ่ะฮะ ยืนตรงนั้นไม่ได้เข้ากล้องนะ ได้ไหมเล่า จะเหยื่ออะไรอ่ะ
ล
อ๋อ
ำคันมันอ่อนไป
อืม มากนานแล้ว ไม่ได้ตกเลยซื้อมาไม่ได้ใช้ดีเลย ตั้งแต่วันจันทร์ <laughs> ไปทำงานก็ไอ้ ที่อันนั้น
บีบหลวมๆอย่าไปบีบนั่นน้ำมัน นิ่ง ถ้าบีบนั่นมัน มันไม่แตกปลาไม่กินหรอก
กลับบ้านดีกว่า
น้ำไม่ไหล
พูดนู่นนะ
อืม
กลับเฮ้ยจะมารออะไรแล้ว หรือไม่มีส่งต่อแล้ว มาเที่ยวเดียวใช่ไหม